สำหรับตอนนี้ก่อนที่จะมาพูดก็พอดีเสียงโทรทัศน์บอกถึงเรื่องไหลาตายเรื่องไหลาตายนี่เป็นการแก้กันขนาดหนักทั้งทางราชการบ้างทั้งหมอดูหมอหมอผยา่ยกรบ้างก็ยังไม่พ้นเพราะมันเป็นกฎของกรรมกรงความว่าทุกอย่างถ้าเป็นกฎของกรรมก็ต้องปล่อยไปตามกรรม <c oughs> ไม่มีใครสามารถจะห้ามได้ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องอะไรดีมาคุยกันถึงเรื่องปา่าศีิบ a จันต่อไปแปลว่าในตอนที่สามได้พูดถึงการโดยพูดถึงเรื่องของวันแรดมาวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกวันนี้ก็มาพูดถึงขึ้นองที่ห้าค่ำเดือนหกของวปา่าศิบั j a ์ พอวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่สิบห้าวันที่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก็วันนั่งปรึกษากันสามองค์ว่าวันนี้เป็นวันวิสาขาบูชาเราจะบูชาพระพุทธเจ้ากันที่ไหนเพื่อนทั้งสององค์ก็บอกว่าการบูชาที่ไหนก็ถึงพระพุทธเจ้าแต่ว่าเราเน้เห็นเห็นท่านมื่อไรก็ถึงเมื่อนั้นการเห็นบรรดาท่านพุทธบริษัท บางท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นพุทธนิมิตบ้างอาจ,จเป็นองค์จริงบ้างก็ทั้งนี้ไม่ขอวิจารณ์ก็ถือว่าแต่เห็นภาพพระพุทธเจ้าได้เป็นใช้ได้จะเป็นภาพเป็นพุทธนิมิตก็ตามภาพเขียนก็ตามภาพปั้นก็ตามเราถือว่านั่นคือพระพุทธเจ้าเพราะจิตเราไม่ติดที่โูปจิตเราติดที่พระพุทธเจ้าหรือธรรมะของพระองค์ ก็ขณะที่นั่งเขียนจะนั่งคุยอยูน่นันว่าเราจะนวัตกรรมทำยังไงดีไปวันวิสาขบูชาเราจะเวียนเทียนเราก็ไม่มีเจดียเราจะบูชาพระพุทธรูปก็เราก็ไม่มีแล้วก็บูชานึกถึงพระจะนั่งเ,เฉยๆก็ดูท่ากระไอยู่คิดว่าเอานี้ดีไหมเราใช้เวลาเราใช้วิชาตุ่มน้ำดีไหมห้องน้ำในตุม่ตามเพราอาตมา สององค์ก็บอกว่าแกก็ใช้วิชาตุ่มน้ําก็แล้วกันข้าไม่ต้องข้าไม่ต้องเข้าตุ่มน้ําถามว่าเราจะไปไหนกันดีเขาเลยบอกว่าทางที่ดีก็คือพระจุลามณีเวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งสององค์เขามีความสนใจเรื่องนิพพานเพราะว่าทั้งสององค์นั้นระเขาปราัถนาพุทธสาวกท้าะมาปรัถนาพุทธภูมิเรื่องนิพพานยังไม่เข้าใจ เขาพูดด้วยความจริงใจว่าไม่เข้าใจเรื่องนิพพานจริงๆแล้วการไปไหนได้ก็ไปแค่ยันผมไม่ถึงนิพพานนี่เรื่องจริงมันเปอย่างนี้นะก็เป็นว่าตัดสินใจก็ว่าถ้าอย่างนั้นเราไปพระจุลามนีสององค์ก็บอกว่าถ้าเราไปที่พระจุลามนีแล้วเราจะเลยไปไหนก็คุยกันบอกว่าเราก็ไปแค่จุลามนีก็พอ พราะว่าพระที่พระจุลามลนีนั่นให้เวลาหนึ่งวันของท่านเท่ากับร้อยปีของเราเราไปชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวมันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไปที่นั่นก็มีแต่ความสดชื่นมีแต่ความเอิบอิ่มมีความปราบรื้มใจอารมณ์มีแตอารมณ์เป็นสุขร่างกายเป็นยังไงก็ช่างหัวมันปไปเลเรื่องร่างกายเราไม่เกี่ยวถ้าเราอยู่กับมันเราเกี่ยวเราไปจากมันเราไม่เกี่ยว ก็ตกลงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นประเดี๋ยวสักประมาณทักสามโมงเช้าเราไปกัน <c oughs> ขณะที่นั่งคุยกันอยู่นั่นเอง <c oughs> <c oughs> มันดาท่านทั้งหลายก็ปรากฏว่ามีเสือลายพ่ยกรอนสองเสืออัตามาจะไม่เรียกว่าสองตัวทั้งนี้ก็เพราะว่าจะเป็นการปราโมทยาอ,อาจารย์สองเสือ,อย่างสามขุมเข้ามา ท่าทางดุดันองอาจมากทำท่าคล้ายว่าจะกินพวกเราทั้งสามคนเห็นเข้าก็นึกในใจว่าเสือมาแล้วทุกวันเราเห็นได้เพียงเสือปลาบ้างเสือดาวบ้างแต่วันนี้เจอลายพ้ากรอนแล้วก็ยาวมากใหญ่มาก <c oughs> ถ้าแกจะกินเราก็ลูกโซ่สามคนพออิ่มพอดี ก็ตั้งทุกคนตั้งใจเลิกพูดตอนนี้เลิกพูดแล้วเพราะอะไรวะเพราะว่าทุกคนยังกลัวตายอยู่ไม่ใช่ไม่กลัวตายก็นึกในใจว่าเวลานี้เสือมาถ้าเสือทำร้ายเราเราก็ต้องตายแต่ความตายของเรามีความหมายนั่นคือถ้าเราตายเวลานี้เราจะไปอยู่พรหม นี่ผู้พูดผู้เขียนนะ่คิดอย่างนี้นะอีกสององก็คิดยังไงก็ไม่ทราบอีกสององดูว่าจะตั้งใจไปนิพพานเลยแต่ว่าผู้เขียนเองไม่เข้าใจเรื่องนิพพานก็คิดว่าถ้าตายเวลานี้เราอยู่พรหมทําไมถึงจะไปพรหมถ้าว่าเราจะไปชั้นดูสิทธ์ไม่ดีหรือในเมื่อปรารถนาพุทธภูมก็มีความรู้สึกว่าชั้นดูสิทธิ์ที่มีนางฟ้ามาก พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งมีนางฟ้าเป็นบริวารเป็นเหมือนๆแล้วก็สวยซะด้วยเรื่องภารกิจกวามหวงใหญ่กังวลก็ยังมีอยู่ถ้าปรยู่พรมเราอยู่คนเดียวพ <c oughs> รมองค์หนึ่งวิมานหลังหนึ่งมีพรหมองค์เดียวไม่มีบริวารสําหรับบริวารก็มีมายคนในหลังไม่อยู่ร่วมกันเราชอบอารมณ์เป็นสุขเมื่อตัดสินใจแล้วก็จะเริ่มจับอนาปานุสติ พระเสือก็ย่างสามขงเข้ามาหลับตานึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นเห็นชัดเจนแจ่มใสามากเห็นตามเดิมท่านอยู่กับหลวงพุทธคือมหาพุทธเห็นท่านแล้วก็ท่านทร,ทรงย้ำบระโอษกีย์ก็ชื่นใจคิดว่าอราชังมันคราวนี้กายเนื้อมันจะตายแต่กายที่ไม่ใช่กายเนื้อเราจะไปพรม แล้วเสียงหลวงพุธก็ถามมาบอกว่าไปแคบผมนะพอใจแล้วหรือก็กลับแล้วก็เรียนท่านบอกว่าในเมื่อมาจากผมก็ขอไปพรมท่านก็บอกว่าไปชั่มดูสิทธิ์ไม่ดีหรือเป็นที่อยู่ของพระโธิษัตก็บอกว่าผู้หญิงมาก <c oughs> แล้วผู้หญิงที่นั่นก็สวยมากก็เกรงว่ากําลังใจใจะยุ่งกับผู้หญิงมากเกินไป เดี๋ยวกังวลจะมีมากก็ขอไปอยู่พรมไปอยู่คนเดียวนั่นก็บอกตามใจ <c oughs> <c oughs> นั่งทําสมาธิไปจิตใจจับที่ภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่ย่อไม่ไปไหนก็คิดว่าร่างกายมันจะเป็นอาหารก็เสือเวลานี้ก็ช่งางหัวมันไม่สนใจแล้วแล้วก็ประกอบกับความรู้สึกว่าคิดว่าดีถ้าตายเวลานี้ดี เราอยู่กับพระพุทธเจ้ายังไงยังไงเราก็ไม่ลงนรกจิตใจชุ่มชื่นต่างคนต่างทําสมาธิกันปั๊บอีกสององค์เขาโน้ยังไงอาจะมาไม่ทราบสักพักใหญ่ๆเสือก็ไม่กินแลลืมตาขึ้นมาดูเสือนั่งข้างหน้าเฉยๆนั่งมองคนนั้นนั่งมองคนนี้แล้วเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วก็ถามเสือว่านี่ทําไมแกยึงไม่กินฉันล่ะ เสือขยับหนวดขยับปากแต่ไม่ใช่แยกเขี้ยวไม่ใช่ขยับเขี้ยวเสือขยับหนวดขยับปากก็บอกว่าเสือสองตัวนี้ไม่กินวอยเสือสองตัวนี้อยากจะมารู้ว่าลูกศิษย์ที่ปล่อยเข้ามาอยู่ป่าศรีประจันเนี่ยมันจะมีกําลังใจขนาดไหนมันจะมีความกล้าและมีความกลัวการติดตัดสินใจผิดตัดสินใจถูก เสียงเสือตัวที่พูดตัวแรกเสียงเหมือนพ่อปานชัดเสือพูดภาษาคนแล้วเสือที่สองก็พูดเบาๆเหมือนเสียงนลวงพ่อจงแต่บอกว่าการตัดสินใจแบบนี้นะถูกต้องทุกองสององนันตัดสินใจเพื่อนิพานตรงเขาเป็นพุทธสาวกพุทธภูมิเออเป็นพุทธสาวกปรารถนาสาวกภูมิถูกต้อง ต้องทำอย่างนี้แต่งน,นี้ปารถนาพรมก็ดีพระปารถนาพุทธภูมิตั้งใจไปพรมก็ลงความว่าทุกองค์ตัดชินใจถูกความกลัวย่อมมีแก่คนทุกคนบุคคลใดถ้ายังไม่เป็นรหารก็ตามยังไม่ใช่พระพุทธเจ้า็ยังไม่ใช่มาชา่ชางอาชามาชานยหรืไม่ใช่พระเจ้าจากักรพรรดิต้องกลัว แต่การกลัวของพวกคุณทั้งหมดถูกต้องเป็นการกลัวที่ถูกคือกลัวเสือจะกินแต่ก็ไม่กลัวในการที่จะไปเป็นพรมปนานิพันธ์หลังจากนั้นเสือทั้งสองเสือค่อยๆค,ค,คลายตัวเป็นหลวงพ่อปานกับพวงพ่อจงไปในเมื่อเกิดกลายเป็นหลวงพ่อทั้งสองก็กราบลุกขึ้นกราบท่านด้วยความครัอิ่มใจมือจื่นใจน้ำตาไหล ท่านถามว่าดีใจหรือบอกดีใจครับถามก็ถามว่าหลวงพ่อเป็นเสือได้ยังไงท่านบอกว่ามันเรื่องของฉันนะฉันจะเป็นเสือฉันจะเป็นแมวฉันจะเป็นอะไรก็มัเรื่องของฉันไม่ต้องถามพวกเธอทําตามคําสั่งได้ดีที่สุดแล้วการกระทําของพวกเธอทั้งหมดเนี่ยมันไม่พ้นสายตาของฉันถ้าถามว่าหลวงพ่อส่งตาทิพมาดูหรือ ท่านก็นเลยบอกว่า,วาวงายของฉันมากไม่มีเวลาจะดูพวกเธอแต่ว่าเทวดาเขารายงานเทวดารายงานทุกดียาบที่เธอทําเธอจะนั่งทางไหนจะนอนท่าไหนเขาบอกหมดกระรวมความว่าไม่พ้นสายตาของท่านตพระเทวดาบอกท่านก็เลยบอกว่าวันวันนี้เป็นวันวิสาขาบูชา ทุกองค์ก็ตั้งใจไปพระจุลามุนีเจดียสถานก็แล้วกันไปตั้งใจที่ฐานว่าจะอยู่ที่นี่จึงกว่าจะได้อรุณจริงเจรงถ้าตัดสินใจอั้นพอได้อรุณปั๊บจิตมันจะเคลื่อนลงทันทีเมื่อท่านสอนแบบนั้นแล้วท่านก็หายไปเขากราบตามหลังท่านไม่รู้ท่านไปยังไงร่รองรอยก็ไม่มีเงาก็ไม่มีไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าหายไปไหน เมื sugar, thought, oh, ่อเรางพ่อห้องสองหายไปพวกเราก็ดีใจคิดว่าโอ้โหเสือใหญ่นี่จําไว้เลยเมื่อเสือใหญ่เสือลายพ้ากลอนแบบนี้แต่ว่าเข้ามาขนไม่พองแสดงว่าเสือไม่จริงเป็นเสือปลอมเป็านนว่าเป็นว่าท่านสอนแนะนําให้ไปพระจุลามณีเจดียสถานเราก็ไปกันก็ตัดสินใจว่าเราไปกันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตั้งท่า คำว่าเดี๋ยวนี้ปั๊บก็ปรากฏถึงจุฬามณีเจดีสถานเป็นการอดอทิริมนุษสธรรมไหมท่านผู้ฟังและท่านผูอ่านเอางี้ก็แล้วกันนะอาทิศสินสิกขาอาทิจิตสิกขาอาทิปัญญาธิกขาทำใจ้ครบถ้วนแล้วก็จะไม่มีอะไรสงสัยไม่มีอะไรตำหนิและไม่มีอะไรจะชมจะเป็นอุเบกขาญาณได้ กรงความว่าขึ้นมาถึงจุรามมนีเจดีสถานสิ่งที่พบก็คืออาจจะเป็นพระพุทธเจ้านนระมิรก,ก็ได้หรือพระพุทธเจ้าองค์จริงก็ได้ใครก็ไม่รู้แต่ที่เห็นว่าเห็นว่าเป็นพุทธเจ้าองค์จริงสวยงามอารามมากมีฉาพันรังสีและสมีอระการทรงสนแสดงวัมเทศนาไพเราะมากจับใจชื่นใจ การแสดงพระธรรมเทศนาของพระเจ้าลีลาไม่มากสำนวนไม่มากท่านเทศชัดๆเทศตรงๆเทศให้เข้าใจเรื่องขันห้าขันห้าของใครก็ตามไม่มีการทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชอบใจจริงๆอยู่คำหนึ่งชอบมากเทศทั้งการชอบมากอยู่คำหนึ่งว่าเวลานี้ท่านทั้งหลาย ท่านที่ตายจากความเป็นคนมาเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรมก็ดี <c oughs> ร่างกายของทุกท่านไม่มีทุกมีแต่ความสุขหรือว่าท่านอั้นหลายที่ยังไม่ตายจากความเป็นคนแต่เวลานิทานละร่างกายประกอบด้วยหันห้าใช้อทิษมานกายขึ้นมานั่งอยู่ที่นี่ ร่างกายนี้ก็าแทก็ไม่มีทุกข์อย่างขันห้าธรรมดาเป็นร่างกายที่มีความสุขเะนั้นทอทุกคนจงอยาประมาทชีวิตจงอย่าคิดว่า,าจะอยู่กับโลกตลอดกาลตลอดสมัยแต่ยังจงอย่าตัดสินใจตา,ตายก่อนอายุไขพให้าตามการเวลาถ้าเวลายังมีอยู่เพียงใดตัดสินใจทำลายกิเลสให้พ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสกายยทิฐิให้มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราทำอารมณ์ใจวางเฉยในร่างกายมันจะแก่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของมันมันจะป่วยก็เป็นหน้าที่ของมันปรากฏของกรรมมันจะตายก็เป็นหน้าที่ของมันถ้าร่างกายมันตายเมไรที่ไปของเราคือนิพพาน ถ้ากําลังใจยังไม่ถึงนิพพานเรามาข้างสวรรค์หรือข้างพรทมมโลกเท่านี้เราก็มีความสุขแล้วก็ท่านเทศเยอะนั่งฟังกันตั้งแต่เวลาสี่โมงเช้าถึงยี่ถึงเวลาหกนาิกาก็รู้สึกว่าไม่นานหลังจากนั้นร่างกายก็กลับลงมาเป็นวันแรมค่ำหนึ่งค้นเดือนหก อกลับลงมาแล้วเขาวนี้ไม่ทันยือบาดรากฏวเทวดานางฟ้าซึ่งเป็นภูมิเทวดาบ้างลุกเทวดาบ้างอากาศเทวดานางฟ้าบ้างท่านนั่งกันเป็นแถวอยู่แล้วพร้อมในการใส่บาทแต่ว่าการใส่บาทของท่านหนึ่งแปลกจะกี่องค์ก็ตามไปมาณอาหารเท่าเดิมถ้าท่านมาองค์เดียว การใส่บายก็มีปริมาณอาหารเท่านั้นมาหลายองค์ต่างคนต่างใส่ปริมาณอาหารเท่าเดิมคืออิ่มพอดีกินอิม่มแล้ว sidewalk, มีความชุ่มชื่นแม้แต่น้ำก็ไม่ขยะความกระหายไม่มีชุม่มชื่นมากอารมณ์มีความสุขพ <c oughs> <c oughs> ระโตษไอ <c oughs> ในเมื่อเรามีความสุขมันก็มีความสบายทั้งทั้งวันทั้งคืน <c oughs> แต่ว่าท่านเอาหลายกายเกิดขึ้นมาแล้วความแก่ความเจ็บความตายมีเป็นของธรรมดาท่านใส่บาตรทล้ต่างคนต่างก็ไป <c oughs> เป็นแล้ว่ว่าการไม่ได้นอนทั้งสองคืนติดต่อกันอากาศอาการทางร่างกายประสาทมันก็เครียด ถึงเวลาประมาณสี่โมงเช้าตอนนั้นผู้เขียนปวดที่สมากมันปวดมากผิดปกติปวดจี๋ถงก็ต้องนอนนั่งไม่ได้นึกในใจว่าทุกขเวทนาจะมีกับร่างกายอย่างเดียว <c oughs> จงอย่ามีกับใจของเราถ้าใจไม่เกาะร่างกายมันก็ต้องมีแต่เราไม่สนใจมันมันเจ็บก็เชิญเจ็บ มันปวดก็ทนปวดมันจะเจ็บจะปวดไปไม่นานนักไม่ช้าร่างกายนี้ก็พังในเมื่อร่างกายนี้มันพังมันก็ไปไหนก็ไม่มีใครเขาต้องการร่างกายที่พังแล้วทอนไม้ที่ไร้ประโยชน์ยังดีกว่าร่างกายที่เนนาไม่ช้ากาลาวกัร่างกายจะแยกกันจุดที่เราจะไปนั่นคือพรหม พอคิดเพียงเท่านี้ก็เห็นภาพองค์สมเด็จพระจนินสีคือพระเจ้าชัดเจนแจ่มใสมากกระลงพุทธท่านมาหน้าตาประมาณแปดสอกเศษเศษสวยสวยกงามมีจับปพรรดองสีและสมิุปการสงแ้้มประโถ์เมื่อว่าเดี๋ยวท่านก็หายไปแต่ใจยังนึกถึงภาพอยู่ใจยังจับภาพอยู่พอสักครู่เดียวก็ดินเสียงผู้หญิงเรอวผู้หญิงพูด <c oughs> เป็นเด็กผู้หญิงยืนอยู่มบนยอดไม้เรียกว่าหลวงพี่หลวงพี่หนูอยู่ที่นี่เงันหน้าขึ้นไปก็ปรากฏว่าเป็นน้องสาวคนเล็กเธอตายตั้งแต่อายุสี่ปีเมื่อเธอคลอดออกมาแล้วรู้สึกว่าขณะที่ทรงตัวได้เธอไม่ยอมนอนกับแม่น้อยกับผู้เขียนตั้งแต่ตัวเล็กๆ จะไปไหนก็ต้องอุ้มไปด้วยไปโรงเรียนก็ต้องอาไปด้วยแต่สิ่งที่เธอเคร่งครัดทุกอย่างถ้าแม่สั่งจําได้ดีมากและปฏิบัติได้ดีถ้าพี่ปฏิบัติพลาดน้องจะเตือนว่าแม่สอนอย่างนี้นะพี่นะแม่ไม่พูดอย่างนี้แม่ไม่ทําอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นน้องสาวที่ดีมากแต่ว่าเธอต้องมาตายเมยื่ออายุสี่ปี ื่หลังากเธอตายไปแล้ววันนั้นก็หลายปีหลายปีมาไม่พบเธอเธอบอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ปวดที่สามากหรือไงขึ้ไปเห็นข้ากระเบ,เบื้อน้องพี่ปวดมากเธอชื่ออบุบลก็เธอก็บอกว่าประเดี๋ยวพ่อจะมาถามว่าพ่อไหนเธอก็บอกพ่อพระอินพ่อพระอินท่านจะมารักษาให้ ถ้าถามว่าหนูเวลานี้อยู่ที่ไหนเธอก็บอกอยู่ชั้นปรินิมิตวัสสวัสดีก็ถามว่าบุญอะไรที่อยู่ชั้นปรินิมิตวัสสวัสดีเธอก็บอกว่าที่แม่สอนกรรมฐานว่าพุทโธ <c oughs> หนูทํากรรมฐานได้ดีเป็นฌานสี่แต่ว่าเวลาที่จะตายเวลานั้นพี่ไม่อยู่ไปข้างนอกบ้าน <c oughs> น้องป่วยหนัก มีการอยากน้ำละร้อนภายในมากเรียกหาพี่ไม่พบจิตก็เลยวุ่นวายไปหน่อยคิดถึงพี่ทั้งทั้งที่ในอากาศก็มีเทวดามีนางฟ้ามากมาชวนให้ไปอยู่ในที่สุดคอยพี่ไม่ไหวก็ต้องไปแต่ไปชั้นปปะนมิตรวาสาวดีเพราะว่าตายเน่าชานไม่ได้เข้าชานตายเป็นกำลังเสร็จค้นฌาน4ี่พอ,อเธอพูดเท่านั้นก็ปรากฏว่าเท้าโกสีคือพระอินทที่ามา พอท่านมาถึงท่านก็มาในรูปเต็มอัตราเลยเขียวป๋อไปเลยมาถึงเต็มที่มีรองเท้าก็สวยเครื่องแต่งกายก็สวยอีกสององค์ลุกขึ้นทําท่าจะกราบ <c oughs> ท่านก็ยกมือห้ามพระพระคุณเจ้าอยากราบผมเลยครับอีกสององค์ก็บอกว่าอาตมาทั้งสององค์ยังไม่เป็นประโสดาบัน แต่ว่าท้าวโกศีเวลานี้เป็นปะโสดาบันขึ้นไปนานแล้วอาจจะเป็นพระอริยเจ้าบางสงฆ์ก็ไหวได้แต่บอกไม่ควรกขารับร่างกายของท่านเป็นพระไม่ได้ใจยังเป็นพระไม่สมบูรณ์แบบเขาตามแต่คนถือศักดิ์ศรีพระเหลืองเข้าไว้ก่อนและรักษาฌานสมาบัติวิปัสสนาญาณที่พึงทําได้อย่างนี้ใช้ได้วันนี้ผมจะมารักษารักษาลูกชายผมเธอปวดที่สาบมาก ถ้าทั้งสององค์ถามว่าไปโลกอะไรท่านบอกว่าไม่ต้องถาม <c oughs> เป็นกฎของกรรมว่าล,ลูกชายคนนี้เป็นนักรบทุกชาติเรื่องที่ว่าการรบจะมีการเข่งฆ่าซึ่งกันและกันรามท่านหลายล้วนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีบุญมากเท่าก็ตามมันก็ตามทันมันก็มาเบียดเบียนในที่สุดท่านก็นมาใกล้ๆบอกว่าคุณขออภัยนะครับ ถ้าก็มือมาที่ที่สะสองมือทำเหมือนก็กอบของทิ้งกอบไปครั้งหนึ่งแล้ววางทิ้งกอบครั้งหนึ่งก็ทิ้งกอบครั้งหนึ่งไปทิ้งมันเบาไปเยอะอีกครั้งทิ้งเบาเยอะอีกครั้งทิ้งหายเลยท่านเลยบอกคาถาให้คาถาบทนี้มีคาถาอยู่สี่คำถ้าคุณจะรักษากันแยเป็นโรคอะไรก็ตามทั้งสามองค์เนี่ย ก,การอยู่ในป่าของคุณจะไม่อยู่ในป่าเฉพาะคราวนี้คราวเดียวต่อไปการทุดงจะมีเรื่อยทุกปีจนกว่าจะครบสิบปีถ้าจะเปไปอะไรกนมาจะปวดที่ศาบปวดท้องปวดอะไรก็ตามใช้คาถาสี่คำนล่นก,กอบแปบผมทํานี่แล้วก็เวลาจะทํานึกถึงผมผมจะมาช่วยแค่กรอบที่สามครั้งจะหายทันที ต้องขอภยัยท่านผู้ฟังท่านบอ่านคาถานั่นลืมคาถาสี่คำนั่นลืมจริงๆเพราะท่าน,นบอกว่าถ้าจะทําให้คนอื่นต้องยกครูหนึ่งสลิงถ้าทํากันเองแลว้ววางพระก็ไม่ต้องยกครูแต่ที่ต้องลืมก็เพราะอะไรเพราะว่าต่อมาชาวบ้านปัดที่สะบัง้งเป็นโอะไรบ้างก็ให้กอบกอบให้ก็หายทันทีแต่สลิง บางคนก็ให้บางคนไม่ให้ถ้าคนไหนไม่ให้คนกอบป่วยตามนั้นโดนคนโกงเขาสามครั้งเลยบอกสลาเลิกกระถาบทนี้ไม่ใช่กันไอคนเร็วๆมันมีมากแต่ความจริงถ้ากระถาบทนี้ถ้ามีอยู่เวลานี้นะอาตมาก็คงไม่ป่วยเท่านี้แล้วท่านหลายที่ป่วยๆก็คงจะมีมีประโยชน์มากคงจะหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกไหลคงยังไม่เกิดและเกิดก็หาย เจตวินาศเทียนไดที่คาถาเขาไปอินท่านให้ไว้แล้วก็หายไปแล้วไม่กล้าขอท่านใหม่เพราะเรื่องกฎของกรรม <c oughs> ต่อมามหาเจาโรคแล้วท่านก็นแนะนําต่างๆแนะนำาันงวิธีลีลาการปฏิบัติทั้งเรียกประชุมเทวดามีทั้งภูมิเทวดารุกเทวดาการเทวดาเพราะว่าพระทั้งองค์นี้ลูกชายฉันนะ ถ้าจะไปที่ไหนก็ตามให้ตามมรกาขาในเขตของตัวถ้าท่านจะไปพ้นเขตให้แจ้งเทวดาในเขตนั้นตามมรกขาต่อไปอย่าให้มีอันตรายนะถ้าลูกของฉันมีอันตรายเมื่อไรพวกเธอมีโทษหนักไอ้สององค์นี่เหมือนกันขันธานาที่ท่านเป็นเพื่อนกันไม่พูดปฏิบัติดีปฏิบัติตชอบตามลุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พระอริยเจา้าจะเป็นโถุชน ก็ถือว่าเป็นบุชนเพื่อทําลายเป็นบุคคลเพื่อทำลายหวังทําลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉติหารถึงแม้ว่ายังมีความดีไม่มครบถ้นแต่ความดีก็ยังมีอยู่ทุกวันเพิ่มพูนทุกวันต้องรักษาไว้อย่าให้มีอันตรายไม่ได้ต้องรักษาเช่นเดียวกับลูกชายของฉัน <c oughs> ทั้งกล่าวแล้วทั้งกลับไป เมื่อไปแล้วพวกเราก็มานั่งอยู่มันก็มีความสุขที่ว่าไอที่ตรงนี้เนะี่ยเราอยู่กันมาเกือบสิบวันอยากจะย้ายก็คิดว่าจะย้ายไปทไหนดีพอคิดว่าจะย้ายไปทไหนดีก็ปรากฏมีคนแก่คนหนึ่ง <c oughs> แกอายุประมาณทั้งหกสิบปีท่านเดินทางมาเป็นคนป่าท่าทางคนป่าช,ชัดๆมีมีดเหน็บขัดหลังมีย่าม ส่อะไรบ้างก็ไมทราบในย่ำลายกดท่านเดินมาตห็นเข้าท่านก็เข้ามานั่งนั่งยกมือไหว้พอถึงท่านถามเลยบอกว่าท่านเอาสามองค์อยากจะย้ายที่ใช่ไหมครับถามว่าทายยยําไมโยมจึงรู้จงแก่ก็บอกว่าไอ้เรื่องที่ผมจะรู้ราออะไรไม่ใช่นาทีของท่าน <c oughs> อแต่เพียงว่าท่านอยากจะย้ายใช่ไหมครับตอบว่าใช่ ท่านก็บอกว่าถ้าจะย้ายท่านก็ย้ายไปฝั่งทิศตะวันตกของอำเภอศรีประจันต์ด้านน้นมีดินแดนที่มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่ง <c oughs> นั่นคือดอนเจดีเจดีที่พระนเรศวรมหาราชบรรจุเครื่องกษัตริย์ที่มหาวิราชแต่งตัวเวลานั้นทั้งของเงาทั้งมีดอะไรก็ตามทั้งหมดเครื่องแต่งกายทั้งหมดมาฝังไว้ที่นั่น แ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝังไว้ฝังไว้เป็นการทำลายพมา่ายับยั้งพมา่าเรียกว่าเหยียบย่ำพม่าอเลยกันไม่ให้พมา่าโง่ขึ้นอีกทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพม่ากโกงไทยมามากแล้วก็การกระทำเขานน้นก็มีพระอาหารหันต์หลายองค์ร่วมทำเป็นคํำพยากรณ์พระอรหันต์ด้วยเป็นคำสาปของบรรดาพระคณาาจารย์ทั้งหลายด้วยว่าต่อไปพม่าจะมีแต่ความย่อยยับ แต่ก่อนที่พม่าจะย่อยักษ์มันก็จะทําลายประเทศไทยอีกสองสามวรระในที่สุดเมืองหลวงของประเทศไทยก็ต้องย้ายไปอยู่ที่บางกอก <c oughs> น้วก็สถานที่ตรงนี้จะก็สัตว์ที่บางกอกคือที่กรุงเทพก็จะมาสร้างเกิดมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นสวยสดงงามสร้างเพิ่มเติมได้แก่ราชการที่หกธรรมยกรตามนั้นโยงแก่ผู้ใด้ฟัง ถามโยมแก่ว่าโยมอยู่ในที่นั้นหรือท่านบอกว่าผมอยู่ครับผมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเวลาที่เขาจะทําเขาบวงสูงแล้วเขาก็เชิญเทวดาเมื่อถามว่าในเมื่อเขาเชิญเทวดาโยมทำไมจึงรู้ท่านก็บอกว่าท่านเป็นลูกศิษย์เทวดาใหญ่ถามว่าท่านเป็นใครก็พอดีหมดเวลาบรรดาญาติโยมพุทธดยศัสนงหลายโดยทนนา วันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแต่บรรดาแต่พุทธศาสนิชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี